เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Hundred Year กัน100 year นะคนจดจำคำว่า year ตรงนี้ได้เลย เพราะเราใช้ปากกา นี่ ไปกด play นะทุกคนเรากด play แล้ว เขียน100แล้วก็ year นะคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราคือเห็นใน YouTube เขาเลือกไปหาแม่เลยเราลองเลือกไปหาพ่อแล้วกัน ไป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 หาพ่อหาพ่อหาพ่อพ่อจ๋ารักพ่อครับ เฮ้ย ได้ด้วย งงมากเลย เออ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 คือเมื่อตรงงงมากเลยอะ
เล่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวขอข้ามนะคนเดี๋ยวขอข้ามไปตอน
ไร่ละแสน
มาด่านที่สองนะทุกคนไป
ลูก
ไปกัน
แต่มันไม่ใช่ที่นั่นแหละ
โอ้โห เราต้องผ่านไปให้ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เหมือนด่าน obby ใน Roblox เลย
ไร่ละแสนลูกต่างกันเยอะมันเนาะ 1 ล้านได้ 10 ไร่กับ 1ล้านได้แค่ไร่เดียว
เอ้ยชิวๆสบายสบาย
ต่างกัน
ง่ายๆนะคน ง่ายมาก
เออถ้าเหมาะสำหรับคนที่แบบโอเคฉันชีวิตเกษตรพอเพียงฉันจะไปปลูกกระท่อมเออมีคลองด้วยเด้มีคลองตัดผ่านเลยเด้
มาก ไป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 
เออห้างมันผ่านแบ่ง
เริ่มผ่านได้แล้วนะทุกคน
ใช่แม่ทำตอแหทำทางเข้าไป
เราควรเลือกหุ่นยนต์นะคนพอไปดูมาจาก อันนี้แล้ว
อย่างเงี้ย
จุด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 วาง
ใครก็จะบอกอย่าไปทำ
พ่อนี่ตกใจเลย อย่าอย่านะจ๊ะ
ทางบ้านนี้ทางบ้านก็มี
อย่านะอย่า
แต่ว่า
มันมีวัน
อะไรนะ
เนี่ย
ใครจะขึ้นอีก
ลูกเขาอะลูกเขาเป็นคนรวย
เออ
แต่ที่อะ
จะไป โอ๊ยขอข้ามโฆษณาก่อนนะทุกคน ขอโทษที มาต่อกันได้แล้ว
คือมาบอกว่า
โอเค
เออแม่ก็เลยด่านะว่า
โอ้ยข้ามโฆษณาโอ้ย
แกแต่แกก็รู้นะว่าที่ตรงเนี้ยมันกี่วาทำไมลูกแกเอาดาบ
โอ้ ยเป็นอะไรเนี่ย ใครจะไปโหลด Facebook โอ้ย
เอาอะไรนะหลักมาวางอย่างเงี้ย
แค่ว่าวันนี้
อันนี้มันเป็นที่
ไม่ได้ถ่ายแน่นอน
ไม่ใช่หลักคือเขาเอาอะไรนะเอาเสา
โอ้ยพ่อเป็นลมตายอยู่
กัน อะไรนะเหล็กลวดเขาอะ เออแม่
ไปกันต่อไปมา
แม่ อยู่แดน
เดี๋ยวเราจะเริ่มเจอแล
เป็นเพื่อนพี่อะที่เขาคุย้
ว
โอ้
โตขึ้นมาแล้วนะทุกคน
ร้องไห้ ยายเขียวยายเขียว
น่ารักจัง
ตู ม
อุ้ยเขาไม่คิดว่าลูกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ฉันจะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะคนไปต่อเลย
ดึงออกไปร้องไห้เลยแล้วจะดึงลูกแกไปจ้างคนไปขึงแกก็ไปดึงออกแกบอก
ไปเพต่อ5 ขวบแล้วก็
แต่พอเขามา
ไม่อยากเล่นแล้วอะ
ลูกมาถึงสมัยลูกมันเป็นอย่างนี้
อยากโหลดเกมใหม่มาเล่นแบบว่าเดี๋ยวทุกคนขอตัวลาไปก่อน
ทำไมมันใจดำไม่ฟังหน้าฟังหลัง